สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการTuckBhahol EP 2วันนี้ผมจะพาไปไหนเดี๋ยวตามไปดู วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูร้านประจำของผมในการตัดเสื้อตัดสูทตัดอะไรต่างๆนะครับ EP ที่แล้วเนี่ยถ้าใครได้ดูก็น่าจะรู้ว่าผมพูดถึงสูทถึงเสื้อผ้าไว้เยอะพอสมควรนี่ก็จะเป็นร้านประจำของผมเลยร้านของคุณ Narin นะฮะชื่อร้าน Narin Couture อยู่ที่นานาซอย8ใกล้ๆคอนโดผมนี่เองรู้จักร้านนี้มันมาจากที่รุ่นพี่ผมเขาแนะนำมาตอนนั้นผมเรียนอยู่ประมาณปี4มั้งมีรุ่นพี่คนหนึ่งเขาแต่งตัวดีมากเลยผมก็เดินไปถามเขาว่าเอ้ยพี่เสื้อแบบเสื้อร้านนี้แม่งซื้อมึงซื้อที่ไหนวะอะไรอย่างเงี้ยเขาแนะนำมาว่าแบบตัดร้านนี้นะร้านนี้นะก็คือกลายเป็นสูทร้านเป็นร้านนี้แต่ต้องบอกก่อนว่าร้านสูทแกเนี่ยจะไม่ใช่สไตล์แบบอิตาเลียนจ๋าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะน่าสไตล์สูทอังกฤษอะไม่ก็ฝรั่งเศสเพราะว่าตัวคุณ Narin เองเนี่ยแกจบมาจากฝรั่งเศสแกไปเรียนตัดเสื้อตัดสูทอะไรที่ฝรั่งเศสเลยก็ตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรากลับรถเสร็จก็ถึงแล้วร้านจะอยู่ขวามือนี้ เดี๋ยวย้ำอีกทีร้านอยู่ริมถนนนานาซอย8นะถ้าใครไม่ได้เอารถมาจริงๆผมไม่อยากแนะนำให้เอารถมาเลยเพราะตัวร้านของแกเองเนี่ยแกไม่มีที่จอดส่วนมากคนที่มาเขาจะเอาคนขับรถมาหรือว่าก็มา Grab กันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าใครมา BTS ก็จะสะดวกกว่าลงตรงสถานีนานาได้เลยลงมาก็จะเห็นร้านแกเลย คือส่วนมากเนี่ยผมจะมีสูทแบบในใจที่ผมมีอยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าผมแบบผมไปเห็นอะไรในหนังสือหรือว่าเห็นใน Instagram ว่าผมว่ามันสวยดีผมก็จะ save เอาไว้แล้วก็เอาไปปรึกษาคุณ Narin เนี่ยแหละครับและแกก็จะแบบแกจะวาดรูปคร่าวๆมาให้ดูอะไรประมาณเนี้ยซึ่งวันนี้เดี๋ยวก็จะได้เห็นกันเพราะว่าผมตั้งใจจะมาตัดสูทกับแกตัวหนึ่งซึ่งผมไม่ได้เห็นจาก Instagram เหมือนกันเลยแหละเดี๋ยวลองดูว่าแกจะวาดโครงออกมามันเป็นยังไงแล้วจะถูกใจผมหรือเปล่าเดี๋ยวลองดู ตอนนี้ก็ได้เวลาที่ผมนัดคุณ Narin เอาไว้แล้วนะฮะ ที่นี่เราเข้าไปเลยไหม คุณ Narin สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ทางนี้คุณตั้งแต่อะไรดีครับ
ตัดสูทที่ผมคุยกับคุณ Narin ไว้ในตอนคุยไว้ในไลน์ฮะที่ว่าผมจะตัดเป็นแจ็คเก็ตสูทสักตัวหนึ่งแล้วก็เป็น
ได้ครับผม ได้ครับ
ซาฟารีแจ็คเก็ตหนึ่งตัวครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมหยิบผ้าให้ดูครับ
ได้ครับ โหเพียบ
ก็เดี๋ยวเราเริ่มจากตัวที่เป็นลินินก่อนนะครับที่ตัวที่คุณทักตัดไปคราวที่แล้วจะเป็นลินินแล้วก็สีคล้ายๆเหมือนเดิมก็คือเป็นสีขาวนะครับเดี๋ยวหยิบตัวเก่ามาให้ดูไหมครับ
เยอะมาก ครับผม นี่ เอาครับผมขอตัวเก่าผมให้ดูหน่อย
ได้ครับได้ คราวที่แล้วคุณทักตัดเป็น Holland Cherry Herringbone นะครับเป็นผ้าลินิน นะครับ
ใช่
ตัวนี้ก็จะเป็นของยี่ห้อ Holland Cherry นะครับ
ผมชอบ นะตัวนี้ผมชอบมากเลยตัวนี้ใส่บ่อย
สำหรับตัวใหม่ที่เราจะทำก็เป็นสีดำนะครับเป็น herringbone เหมือนกันลักษณะดังกล่าวนี้นะครับ
ครับ
Holland Cherry เป็นบริษัทที่ค่อนข้างจะดีมากนะครับผ้าเขาค่อนข้างจะคัดสรรมาอย่างดีเพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะโดยหลักการแล้วก็จะชอบแล้วก็จะกลับมาตัดอีกบ่อยๆ
อันนี้ตัวนี้ของผมก็เป็นลินิน herringbone เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับเป็น
ไอตัว herringbone เนี่ยมันมีลักษณะพิเศษยังไงคุณนรินทร์
ตัว herringbone เนี่ยจะเป็นลักษณะการขัดของการทอเส้นด้ายนะครับ จะเป็นการขัดขึ้นและขัดลงโดยลักษณะของ herringbone ก็คือตัวกระดูกปลาของตัว herring นะปลา herring
คล้ายๆก้างปลา
ก็จะเป็น ก้างปลาที่บ้านเรียกบ้านก้างปลาของคุณทักจะเป็นตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวนี้ซึ่งค่อนข้างจะดูดีแตกต่างกับการทอธรรมดาที่เป็นการทอขึ้นลงปกติก็จะเป็นพื้นจะเป็นผ้าพื้นดังกล่าวนะครับ herringbone ค่อนข้างสวยนะครับการทิ้งตัวของลินินเนี่ยค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับบ้านเราในการใช้จะไม่ร้อนแล้วก็ดูใส่ลำลองนะครับถ้าคุณทักชอบเดี๋ยวผมจะเตรียมสีดำไว้ให้นะครับตรงนี้เป็นสีดำ
แต่ผมเอาประมาณผมไม่อยากได้ประมาณแบบทรงนี้ครับคุณนรินทร์แบบโคร่งๆหน่อยเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูดีกว่าคุณคนจะได้เห็นภาพมากขึ้นว่าผมใส่แล้วตัวเก่าผมมันเป็นยังไงแต่รอบนี้ผมจะให้คุณนรินทร์ปรับแก้นิดนึง
ได้ครับ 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 รอบนี้ที่เราจะทำเนี่ยข้อที่หนึ่งเสื้อจะถูกทำให้เล็กลงนิดนึงก็จะมาลักษณะแบบนี้
นิดเดียวพอ
น่าจะดีกว่าแล้วก็สำหรับตัวไหล่คุณทักชอบให้มันตกอย่างนี้ก็น่าจะใช้ได้ดีนะตัวเสื้อเนี่ยเอาเข้านิดนึงให้มันเห็นลายนิดนึงน่าจะดูดีกว่านะครับตัวใหม่นะครับตัวใหม่ใส่ลำลองนะครับไม่ได้ใส่
เหมือนเดิม เหมือนเดิม ครับ ครับ นี่ใส่ลำลอง
ไม่ได้ใส่แบบ
จะเห็นว่าผ้ามันค่อนข้างจะดูยับยับหน่อยแต่ว่ามันประมาณนี้แหละ
ลินินจะเป็นเรื่องธรรมชาติของเขาผ้าลินินถูกทำด้วยเปลือกไม้เพราะฉะนั้นมันจะไม่แข็งแรงเท่าขนสัตว์นะด้วย
ครับ นี่คุณเลยครับพูดถึงผ้าขนสัตว์เนี่ยหลายคนเขาชอบถามผมมา
ครับผม
DM มาว่าไอ้ผ้าขนสัตว์หรือผ้าวูล 100% เนี่ยมันคืออะไรแล้วมันแตกต่างกับผ้าโพลีเอสเตอร์ธรรมดายังไง
ขนสัตว์ก็คือ แน่นอนครับโพลีเอสเตอร์เป็นวัสดุสังเคราะห์นะครับการระบายอากาศของมันไม่ดีการคงทนของมันระยะยาวก็จะแย่การทิ้งตัวในระยะยาวไม่มีความทิ้งตัวที่มั่นคงได้เลยขนสัตว์นี่เป็นวัสดุธรรมชาติเพราะฉะนั้นการทิ้งตัวการระยะการใช้งานมันดีกว่าแน่นอนความแตกต่างระหว่างวัสดุที่เป็นธรรมชาติกับวัสดุที่สังเคราะห์เนี่ยเราเห็นชัดเจนว่ามันมีความแตกต่างที่ชัดเจนการระบายอากาศนี่โดยเฉพาะสำคัญคนที่ส่วนใหญ่จะชอบที่เขาใช้สูทจริงๆจะไม่ใส่เขาเรียกว่า wool blend นะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า wool blend คือเป็น
วูผสม
ใช่ครับผมก็จะไม่ค่อยดีนะครับ
ก็แสดงว่าจากนี้ถ้าเอาเป็นว่าเหมาะกับสภาพอากาศประเทศไทยเนี่ยมันควรเป็นผ้าวู
ได้ครับ
ครับก็เดี๋ยวคุณนรินทร์เดี๋ยวรบกวนช่วยร่างภาพวาดไอตัวซาฟารีครับว่ามันแบบหน้าตามันจะเป็นประมาณไหนครับ
ได้ครับผม ได้ครับ ตัวที่เรากำลังจะทำด้วย Herringbone สีดำนะครับก็จะเป็นลักษณะดังกล่าวนี้นะครับ
ครับ มันแจ็คเก็ตใช่ไหม
ใช่ครับเป็น
หรือว่ามันเรียกว่าอะไรซาฟารี
ไม่ใช่ครับเป็น sport jacket ตัวซาฟารีจะถูกทำอีกแบบนึงครับนี่คือ sport jacket
sport jacket โอเค
ใช่ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะถูกใส่ลำลองโดยเฉพาะจะมีกระเป๋าที่เรียกว่า patch pocket 2 ใบ และกระเป๋าหลอก1ใบ ตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อลำลองก็ลูกค้าก็นิยมใส่โดยเฉพาะช่วงที่บ้านเราอากาศร้อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะดังกล่าวนะครับแล้วก็ด้านหลังตัวเสื้อจะถูกทำให้มีการเปิดด้านหลังเพื่อความสบาย
อันนี้ก็เป็นแบบเป็น
เป็น sport jacket ทั่วไป
ผมเป็น everyday wear
เสื้อนอกจะมี 2 กระดุม แล้วก็จะเป็นลักษณะที่ natural shoulder นะครับไม่มีหนุนไหล่จะมีรางกระดุมจริงที่ตัวมี
ครับ
patch pocket ทั้ง 3 อัน ด้านหลังก็จะมี center vent นะครับ center vent อยู่ตรงนี้
center vent ขอดู
ก็จะเป็นลักษณะกล่าวนี้
มาถึงเรื่องเวลาก็คือเหมือนกันมีคนชอบ DM มาถามผมหลังไมค์ว่าร้านที่ผมตัดเนี่ยหรือร้านคุณนรินทร์เนี่ยแหละโดยส่วนมากเนี่ยถ้าเป็นสูทแล้วกันครับคุณนรินทร์basic สุดเลยเวลาประมาณเท่าไหร่คุณนรินทร์ในการตัดตัวหนึ่งเนี่ย
ในช่วงของโควิดเนี่ยเราใช้เวลาประมาณ 3-4 อาทิตย์ในการทำงาน
3-4 อาทิตย์
ต้องมาลองตัวประมาณ 3 ครั้ง
ต่อหนึ่งตัวนะฮะ
ตอนหนึ่งชุดนะครับไม่นับการที่มาคุยวันแรกเพื่อจะวัดตัวอะไรไม่นับนะแต่แล้วก็แล้วแต่ระยะเวลานี่ต้องขึ้นอยู่กับลูกค้าด้วยนะครับเพราะว่าบางครั้งถ้าในช่วงโควิดเนี่ยเราโดนล็อกดาวน์บ้างลูกค้ามีปัญหาเรื่องการไม่สามารถมาได้อย่างนี้ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ
ครับ ครับ ครับผม
ในพูดคร่าวๆเฉยๆเพราะในช่วงโควิดนี่อาจจะพูดเรื่องเวลาค่อนข้างลำบากนิด
ครับเอาเป็นราคาของผมผมอุบไว้ก่อนแล้วกันแต่ว่าราคาเริ่มต้นของร้านคุณนรินทร์
ราคาที่ร้านนี่ได้ครับราคาที่ร้านจะเริ่มต้นจากประมาณ 15,900 บาทนะครับมันก็ขึ้นอยู่ว่าผ้าที่ลูกค้าต้องการชนิดไหนทางร้านก็มีหลากหลายให้ลูกค้าเลือกเราจำเป็นที่จะต้องมีหลากหลายเพราะบางครั้งเราก็ต้องบริการลูกค้าซึ่งเพิ่งจบเรียนเพิ่งจบต้องการไปสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเข้าใจแล้วก็ถึงแบบผู้บริหารก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งมันก็ต้องมีหลากหลายให้ลูกค้าได้เลือกนะ
จบ อ๋อแต่ร้านคุณนรินทร์ก็ไม่ได้มีแค่บริการการตัดสูทอย่างเดียวนะอย่างผมตัวผมเองเนี่ยโดยหลังๆเนี่ยผมก็มาตัด trouser หรือกางเกงแล้วก็เสื้อเชิ้ตเป็นสัดส่วนใหญ่ด้วยซ้ำเพราะคุณนรินทร์เขามีบริการตัดหมดทุกอย่างเลยครบวงจร
ได้ครับก็มีเสื้อเชิ้ตกางเกงนะครับก็มีให้ลูกค้า
ก็ส่วนผ้าที่ใช้ก็เป็นผ้าทั้งหมดที่คุณนรินทร์มีเนี่ยแหละฮะ
ครับก็โดยหลักการแล้วเราก็จะเริ่มจากผ้าขนสัตว์ 100% ถ้าลูกค้าชอบนะครับแต่ถ้าเกิดลูกค้าอยากจะเอาที่ต่ำกว่านี้ก็จะมีที่เรียกว่ายาสังเคราะห์ที่เรียกว่า wool blend เนี่ยแต่เรามีน้อยมากยอมรับว่าทางร้านไม่ค่อยมีผ้า
ครับ
wool blend เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบแล้วก็โดยหลักการแล้วแต่ส่วนใหญ่ในร้านก็จะเป็นผ้าขนสัตว์
ครับ
100% แล้วก็จะมีพวก
ครับผมเดี๋ยวขอยกอย่างให้ผู้ชมเขาดูหน่อยอย่างตัวผมเองเนี่ยจะชอบแบรนด์โทมัสเมสันถ้าเป็นเสื้อเชิ้ตขาวเนาะ
นะครับ คือมาร์คเมสันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คอลเลคชันของโทมัสเมสันเนี่ยมีค่อนข้างเยอะมากนะครับจะเห็นได้ว่าเขาเรียงลำดับมาตั้งแต่เลข1ถึงเลข12แต่จริงๆจะมีคอลเลคชันที่แยกต่างหากอีกแล้วเขาก็จะเนื่องจากมันขายทั่วโลกแล้วมันขายค่อนข้างเร็วเพราะฉะนั้นเขาจะเปลี่ยนผ้าบ่อยๆมากเนื่องจากว่าผ้ามันถูกขายรอบโลกนะครับทั่วโลกก็จะแต่ของคุณทักก็จะเป็นลักษณะคลาสสิกก็จะเป็นลักษณะพ็อปพลินนะครับที่เป็นผ้าค่อนข้างดีโทมัสเมสันก็จะเป็นลักษณะดังกล่าวนี้เป็นผ้าระดับที่คนทั่วไปเขาใช้นะครับทั่วไปทั่วโลกที่เป็น customize นะครับเชิ้ตก็เป็นขนาดดังกล่าวคอลเลคชันของเขาจะมีค่อนข้างเยอะนี่คือเล่มเดียวเป็นแบบนี้
ยาวมาก
เล่มเดียวนี่ ลูกค้าก็จะมีตัวเลือกที่หลากหลาย
นี่คือในหนึ่งคอลเลกชันนะครับ
นี่อันเดียวนะครับนี่อันเดียว
อันเดียว
ก็จะมี 12 อันนะครับแบบนี้นะครับ
โอเคครับคุณนรินทร์ก็เดี๋ยวมาดูตัวที่ 2 ที่ผมพูดถึงเอาไว้หน่อย
ได้ครับเป็น
ที่ผมจะมาตัดเป็นสูทนะฮะของ
ใช่ครับโลโลเพียนา
Loro Piana คือวันนี้ผมตั้งใจจะมาตัดสูท1ตัวแจ็คเก็ต1ตัวก็เดี๋ยวเนี่ยมันถึงตัดคราวของสูทแล้วเป็นของผมเลือกของ
ตัวนี้เป็น
Loro Piana ไว้อันนี้ก็คุณนรินทร์เลือกไว้ให้ละเดี๋ยวให้น้องกลับมาดู
โลโลเพียนาเป็นผ้าค่อนข้างดีเป็นข้อดีมากนะครับตอนนี้ดีมากแต่ตอนนี้เขา Loro Piana เป็นส่วนหนึ่งของ Louis Vuitton Hennessy ไปแล้วเขายังคงส่วนหนึ่งของการผลิตผ้าด้วยครอบครัวของ Loro Piana อยู่คุณภาพของผ้าไม่เคยเปลี่ยนดีเสมอกันหมด Loro Piana นอกจากนั้นเนี่ยเขายังทำซับในทำทุกอย่างถ้าลูกค้ามาที่ร้านของคุณทักก็จะสามารถเลือกตัวผ้ารวมทั้งเลือกซับในของ
ครับ
Loro Piana ด้วยแต่พอดีตัว Off-White เนี่ย Loro Piana มีคอลเลกชันที่ไม่มีตัว Off-White เราจะหาซับในที่คุณภาพใกล้เคียงกันของ Loro Piana ให้ลูกค้านะครับผม
มาแทนได้โอเคไม่เป็นไรครับ
นะครับผม
ครับผม
นอกจากกล่าวแล้วเนี่ยลูกค้ายังต้องเลือกตัวกระดุมนะครับ
ผมเลือกเองเลย
กระดุมก่อนโดยปกติแล้วที่เป็นสี Off-White ลักษณะดังกล่าวเนี่ยลูกค้าก็จะเลือกแบบนี้นะครับหรือถ้าลูกค้าคิดว่ามีอยู่แล้วก็จะเลือกเป็นสีแบบนี้อันนี้คือตัวใหม่นี่เป็น horn หมดนะครับนี่เป็นตัว
โอ้นี่สวยนะ
horn ใหม่ตัว horn ตัวใหม่
นี่สวยสวยสวย
ใช่ครับตัว horn ใหม่ก็แล้วแต่ลูกค้าต้องการนะครับว่าจะเลือกยังไงบางคนบางท่านก็จะเลือกเป็น horn สีน้ำตาลเพื่อเข้ากับ accessory เช่นรองเท้ากระเป๋าเสื้ออะไรอย่างนี้นะครับบางท่านก็จะเลือกเป็น two rings นะเป็น2วงแบบนี้นะครับ
ทูริง
ก็จะแต่ว่าสีมันพวกนี้จะเข้ม
จำไม่ได้ว่าผมมีแบบไหนแล้วบ้าง
มันเยอะครับไม่เป็นไร
คุณเรนชอบแบบไหนที่ผมชอบนี้นะ
ผมว่าใช่ตัวนี้เป็นตัวใหม่ตัว
อันนี้
horn ตัวนี้ถูกทำใหม่ครับมันจะเป็นโค้ง
นี่สวยเลย
horn โค้งนะครับจะเป็น horn แบบคล้ายๆกับเป็นกระทะมันลงโค้งเข้าไปนะครับแต่เป็นเขาสัตว์
ครับ
100% นะครับไม่ใช่พลาสติกใช่ครับใช่ผมไม่ใช่พลาสติกก็จะเป็น2กระดุมเหมือนเดิมอยู่แต่กระเป๋าจะเปลี่ยนแปลงไปละจะเป็น
อ๋อเป็นเขาสัตว์ 100% ครับ
jet pocket แล้วก็มี breast pocket อันหนึ่งแล้วก็จะมีที่เขาเรียกว่ารังกระดุมจริงที่ปลายปกเหมือนที่คุณทักใส่เนี่ยนะครับในมีนี้ครับ
ครับ ตัวนี้เป็น notch lapel
ตัวนี้เป็น peak lapel ครับ lapel ใช่ครับ
อันนี้เป็น peak lapel แต่ถ้าผมขอเป็น peak ได้ไหม
ได้ครับผม
ถ้าผมขอเปลี่ยนเป็น peak ได้ไหมอันได้ครับ
ได้ครับผม ที่ปลายแขนก็จะมีรางกระดุมจริง 4 เม็ดนะครับเขาเรียกว่า kissing buttons เวลาใส่ก็จะมีเชิ้ตโผล่มานิดนึงแล้วก็จะมีรางกระดุมจริงที่เรียกว่า button hole functional นะครับ functional button hole เราจะมี pit stitching นะครับเป็นจุดไข่ปลาเล็กๆ ตัวนี้มันเป็นเรื่องรายละเอียดของพวก bespoke ทั้งหลายนะที่จะต้องถูกทำให้สมบูรณ์ โดยหลักการแล้วพวกนี้เป็นภาคบังคับ
ถ้าภาพบังคับถ้าบังคับ
ภาคบังคับของ bespoke นะครับเราจะขาดไม่ค่อยได้ ยกเว้นลูกค้าบางคนไม่ชอบไม่ชอบก็ไม่ต้องทำได้เหมือนกันนะครับเสื้อก็จะมีซับในด้านหลังของตัวเสื้อ ตัวนี้ผมแนะนำว่าควรจะเป็น double vented หนักมากกว่านะครับคือผ่าสองข้าง
ผ่าสองข้างเพื่อที่
เพื่อที่ว่าเวลาเรานั่งเราเดินมันจะสบายกว่าที่จะผ่าข้างเดียว แล้วตอนที่เป็นชุดสูทเนี่ยมันจะเหมาะสมมากกว่าถูกไหม
ครับ ตัวนี้พอผมหยิบออกมาเล่นๆหยิบอยากใส่ออกมาเป็นแจ็คเก็ตก็ได้
ได้เหมือนกันทั่วไปเหมือนกันใช่ผมตอนนี้ต่อไปก็จะเป็นตัวกางเกงฮะตัวกางเกงก็จะเป็นกางเกงที่คุณทักชอบปกติไม่มี
ได้เหมือนกัน ปกติผมจะชอบใส่กางเกงแบบที่ไม่มีหัวเข็มขัด
ใช่ครับ ใช่ครับ
และจะเป็นตัวกางเกงทรงเอวสูง
ใช่ครับผมแล้วก็จะมี
ครับ
buckle adjustment อยู่ด้านข้างนะครับผม
ครับผมตามนี้เลย
อย่างนี้เป็นขนาดทางกลาง
อย่างนี้ buckle adjustment คือตัวนี้นะฮะ
ด้านหลังก็จะผ่าน
แต่วันนี้ผมอาจจะให้ต้องให้คุณนรินทร์วัดเอวผมใหม่หน่อยเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมผอมลง
ได้ครับผมเวลาจะวัดใหม่ไม่เป็นไร ดีครับโชคดี
ครับ
<laughs> ตัวกางเกงของทักก็ง่ายนะครับเพราะว่าเราเคยทำกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ คุณนรินทร์จริงๆผมก็ตัดกับคุณนรินทร์มาก็นานพอสมควรน่าจะมี 6-7 ปีเนาะ
คุณทักมาที่นี่ผมจำได้เลยตั้งแต่วันที่ 11 เดือน 9 นายวันวันปี 2560 ผมจำได้เลยเพราะว่าคุณทักตอนนี้ก็ประมาณ 4 อันนี้ไม่ใช่4
11 เดือน 9 นายว่า 2560 มีเกือบ 5 ปี
5 ปีใช่ครับ 4 ปีครับนี่ครับ
4 ปีเกือบ 5 ปีเนาะก็เป็นแต่ผมไม่เคยถามคำถามคุณนรินทร์เหมือนกันเนาะว่าร้านคุณนรินทร์นี่มาตั้งมาทั้งหมดกี่ปีล่ะครับ
ก็ เราเปิดมา 24 ปีนะตั้งแต่ปี
24 ปี
1997 ครับ
1997ก็
อยู่ตรงไหนเนี่ย
ผมเกิดมา
ยังอยู่ตรงไหนอยู่
4 ปีแล้ว
เพราะนั้นร้านเปิดมานานนะครับคือพอดีผมทำมาจากครอบครัวที่เป็น generation 2เพราะฉะนั้น
อืมครับ
งานของผมอาจจะง่ายกว่าที่อื่นร้านก็เปิดไปตามปกตินะครับไม่มีอะไรในช่วงนั้น 1997
ครับ
เรามีปัญหาเรื่อง การเงินมากนะครับประเทศไทยผมถูกเรียกกลับมาตอนนี้อยู่ฝรั่งเศสอยู่สถานการณ์ประเทศไทยมันแย่มากมันมีความไม่แน่นอนสูงเราต้องถูกเรียกกลับมาก็เปิดร้านที่นี่นะครับหลังจากนั้นก็ทำธุรกิจไปเรื่อยๆก็ไม่ได้
ครับ
มีประเด็นอะไรก็เรียนรู้กันมาเรื่อยๆแต่ว่าร้านผม 24 ปีนี่ถือว่าน้อยนะครับ
ถ้าเทียบกับร้านอื่นเนาะ
รุ่นอื่นเขาก่อนหน้านี้เขาเป็นรุ่นพ่อผมรุ่นอะไรอย่างนี้หมดแล้ว
อ๋อแล้วคุณนรินทร์คิดว่าร้านตัวเองเนี่ยมีอะไรที่ทำให้แบบ stand out โดดเด่นกว่าร้านอื่นอย่างตัวผมเองเนี่ย
มีครับผม
ได้ยินแค่มาจากรุ่นพี่ว่าร้านคุณนรินทร์น่ะเป็นร้านตัดสูทที่แบบดีเบอร์ต้นๆของประเทศไทยเหมือนกันโดยส่วนตัวผมไม่ได้ไปค้นคว้าไปค้น Google อะไรมาอย่างเงี้ยนะมันเป็นปากต่อปากมากกว่า
ใช่ครับ
อะไรเนี่ยมันทำให้ร้านคุณนรินทร์เนี่ยมันถึงกลายเป็นแบบมันโดดเด่นกว่าร้านอื่นแล้วกัน
คำถามเนี่ยผมถูกถามมากทั้งคนไทยทั้งต่างประเทศหลายคนมากถามก็จะเปรียบเทียบอย่างนั้นเนี่ยเนื่องจากผมบอกว่าครอบครัวผมมาจาก tailor เหมือนกันเพราะฉะนั้น
อืม
เราต้องเคารพคนรุ่นก่อนก่อนเขาก็ทำงานอีกแบบหนึ่งเราก็ทำงานอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงจะถามว่าใครเก่งกว่าใครเนี่ยไม่มีหรอกครับแต่ถามว่าเราแตกต่างกับเขาไหมทุกร้านมีความแตกต่างกันหมดเนื่องจากเป็น custom มันเป็น1ต่อ
ครับ
1 เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องคำนึงว่าร้านไหนเก่งร้านไหนไม่เก่งเข้าไปหาเขาคุยกับเขาว่าเคมีมันตรงกันไหมบางทีเขาเก่งนะแต่เขาพูดกับเราแล้วเราไม่โอเคกับเขาอ่ะ
ใช่ ใช่ อ่าฮะ
นั้นเข้าไปหาเขาแล้วดูว่าโอเคไหมกับเรา
อืม
สัมพันธ์กันโอเคไหม
มันโอเคไหมใช่
เพราะว่าการตัดเสื้อเนี่ยมันไม่ใช่ว่าครั้งเดียวจบทางร้านเนี่ยทำให้ตั้งแต่2
ถูกต้อง
ขวบ3 ขวบจนกระทั่งปัจจุบันจะแต่งงานอยู่แล้วทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองทำกันหมดมันเป็นความสัมพันธ์ระยะยาวเพราะฉะนั้น
ครับ
ไม่ใช่ว่าฝีมือเขาดีไม่ดีก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งแต่ความสัมพันธ์ที่ความที่พูดกันแล้วเข้าใจอ่ะมันสำคัญมากกว่า
ครับใช่ ใช่ครับผม
สำคัญมากกว่า
ครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากครับคุณนรินทร์
ด้วยความยินดีครับคุณทักษ์สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมั
ครับสวัสดีคร บให้คุณนรินทร์ก่อนที่จะจากลากันไปมีอะไรฝากถึงผู้ชมไหมฮะ
ถ้ามีใครต้องการใช้บริการทางร้านก็เชิญนะครับรบกวนมาได้ที่ร้านนรินนะครับเราอยู่ระหว่างสุขุมวิทซอย8กับซอย10รบกวนลูกค้ามาทางไฟฟ้าจะดีกว่าครับที่ร้านไม่มีที่จอดรถก็ลูกค้าก่อนจะมารบกวนโทรมานิดนึงนะครับดูได้จาก narin-couture.com นะครับก็ search ได้นะครับแล้วยังไงก็หวังว่าทุกคนจะผ่านระยะเวลาแห่งความลำบากไปด้วยกันผมหวังว่าจะได้เจอแล้วก็บริการลูกค้าทุกคนนะครับขอบคุณมากครับแล้วเราเจอกันสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับกับรายการTuckBhahol EP 2สำหรับ EP หน้าจะเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ